สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ มาดามหน่อยพามาดูโชว์รูมรถบ้าน โชว์รูมรถบ้านค่ะพี่น้องค่ะรถเราที่ซื้อไปก็คือจากบริษัทนี้แล้วก็พอดีเราไปเที่ยวนอร์เวย์ ก็พอดีลมมันเข้านิดนึงก็เลยเอาเข้ามาเช็คค่ะพี่น้องค่ะอยู่ด้านหลังพอดีมาดามหน่อยอยู่ในออฟฟิศโชว์รูมก็เลยหยิบยกมา เอามาโชว์ให้ดูค่ะพี่น้องค่ะมาเห็นรถคันใหม่สวยงามเราก็อยากได้ค่ะพี่น้อง อยากได้ เอาอีกคันซะบ่ค่ะพี่น้องค่ะคันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คันนี้ สวยงามไหมคะ คันนี้ ใหญ่พอกันกับรถเรา แต่ราคาสูงกว่า รถเราค่ะพี่น้องค่ะ รถคันนี้ตก6 ล้านอยู่นะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะคะจะพาเข้าไปดู นี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะไปดู นี่ค่ะ ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เบาะหนัง ที่แผงนี่คือเบาะหนัง ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าด้านหลังเบาะหนัง อย่างดี มีรูปข้างบน มีเตียงข้างบน สวยมากๆค่ะพี่น้องค่ะคันนี้ชอบ ตอนที่มาดูโชว์รูมคันนี้ยังไม่เข้ามาค่ะ อันนี้เป็นการนำเข้าจากประเทศเยอรมนี ค่ะพี่น้องค่ะ6 ล้านค่ะ6 ล้านกว่านิดๆเดี๋ยวมาดามหน่อยจะ ถ่ายให้ดูนะคะสวยงามเอาอีกขั้นซะบ่ เนี่ยตู้เย็น
Nej, herregud.
ตู้เย็น
Jo, huvudet upp på fötterna ner än så länge i alla fall.
ที่ล้างที่ เตาแก๊ส ชั้นวาง สวยงามค่ะพี่น้องค่ะเอามา เรียก ความอยาก
Vad fan är vi på väg någonstans?
ขอเปลี่ยนได้บ่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อยากได้อยากเปลี่ยนนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่นไม่แน่ใจว่าเพิ่นยังไม่เปิดไฟค่ะพี่น้องค่ะแต่ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ ตรงกลาง ตรงกลางมีสองฝั่งค่ะฝั่งหนึ่งอาบน้ำฝั่งหนึ่ง ส้วม นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สวยงาม แล้วก็ ห้องนี้ ห้องนอน ข้างบนห้องนอนอยู่ตอนท้ายของรถค่ะ ห้องนอนอยู่นี่ แต่อันนี้ห้องนอนก็กว้างกว้างมีบันไดขึ้นค่ะ มีบันไดขึ้นแบบนี้ ค่ะพี่น้องค่ะมีตู้ มีบันไดแล้วก็หน้าต่าง ผ้าม่านอย่างสวย หัวเตียง ค่ะซันรูฟค่ะ เนี่ยก็จะเป็น นี่ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ จะลองถามดูค่ะพี่น้องค่ะ ไม่แน่ใจว่าสมมุตินะพี่น้องนะเพราะว่าตะกี้คุยกับแฟนแล้ว เอารถคันนั้นมาฉันอยากได้คันใหม่ราคาที่มันสูงขึ้นกว่าเดิม อยากได้คันนี้ขอเปลี่ยนสูญเสียอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะเสียเงินอยู่แล้ว เสียเงินเยอะอยู่แล้วค่าสูญเสียแต่ถ้าเปลี่ยนได้อยากเปลี่ยนค่ะพี่น้องค่ะเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเงินเพิ่มเพราะคันนี้6 ล้าน6 ล้านกว่า แต่ก็ยังว่าที่ผิดนิดนึงแต่แฟนบอกว่ามีห้องน้ำตรงกลางก็ไม่เป็นไรเพราะตรงนี้มันกว้าง ตรงนี้มันกว้างมีห้องอาบน้ำแล้วก็มีห้องน้ำตรงข้ามกัน แล้วก็นี่กว้างแล้วก็ที่สำคัญคือเบาะหนังแล้วก็เตียงข้างบนจะเป็นเตียงใหญ่ ขึ้นอีกนั่นคือเตียงค่ะพี่น้องคะสายดำๆที่ลงมานั่นนะก็คือเรากดรีโมทแล้วก็เตียงจะ ลงมาจืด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 ลงมาตรงนี้ค่ะพี่น้องคะก็จะเป็นเตียง สิเปลี่ยนดีบ่ค่ะพี่น้องคะอันนี้ตู้เย็น ไมโครเวฟ จัดให้เรียบร้อย พี่คือโบเห็นทีวีเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีทีวีหรือเปล่าค่ะพี่น้องค่ะแต่อันนี้คือเตียง ใหญ่ที่จะโหลดลงมาที่จะกดลงมาอยู่ตรงนี้คือเตียงอีกอันหนึ่ง จากที่ เตียงด้านหลังแล้วก็นี่ห้องครัว เตาแก๊ส ชั้นวางอย่างสวยเลยค่ะพี่น้องค่ะสีนี้เป็นสีที่ถูกใจมาดามหน่อยด้วยเพราะรถที่เรามีนั่นน่ะ มันเป็นสีโอ๊กเป็นสีที่ ออกเทาออก เทาๆนิดหนึ่งแต่อันนี้ออกสีสว่างออกสีครีมซึ่งเป็นสีที่มาดามหน่อยชอบไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถนะพี่น้องรอดูค่ะพี่น้องค่ะว่าสมมุติว่าเราขอเปลี่ยน เอามาเปลี่ยนเพิ่มอีกก็คงจะเป็นเพิ่มอีกล้านกว่า เพราะคันของเราซื้อก็4 ล้านกว่าอันนี้ก็6 ล้านกว่าก็เพิ่มอีกเกือบ2 ล้านอย่างว่าค่ะพี่น้องค่ะ รอดูว่าสมมุติว่าพูดเล่นๆค่ะพี่น้องค่ะพูดเล่นๆว่าแกจะให้เปลี่ยนไหม <laughs> ลองดูค่ะ แต่เตียงนี้ก็ถือว่าโอเค เตียงนี่ถือว่าโอเค เพิ่มเงินอีกตีซะ2 ล้านค่ะพี่น้องค่ะ เกือบ2 ล้านเพิ่มเงินจากคันเดิมอันนี้มัน6 ล้านกว่า สวยงามจริงๆค่ะพี่น้อง โอเคนะคะเอามาให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปลงเพลินเจรจาลองดู เพิ่งเห็นแล้วก็เพิ่งมาคิดได้ ตอนนี้ว่าสมมติว่าเราเขาเปลี่ยนเพิ่นจะให้เปลี่ยนบอเพิ่นก็สิ มีของแถมให้บอค่ะเรื่องมากหลายเพิ่นก็สิบ่ว่าบ่พี่น้องค่ะ รอดูนะคะพี่น้องค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้หรือพ่อใหญ่จะเอาหรือเปล่า แต่มาดามหน่อยอยากเปลี่ยนเดี๋ยวต้องรอดูว่าเพิ่นจะได้ไหมนะคะสวยงามมากๆค่ะพี่น้องค่ะแต่เพิ่นบ่ได้เปิดไฟ สวยงามจริงๆโอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องค่ะเอามาให้ดูสวยงามด้วยกันเรียกน้ำย่อยเรียกความอยาก เนี่ยสวยงามจริงๆโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ